อันนี้เป็นภาพบริเวณหน้าคอนโดนะคะ ซอยลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสอง รามอินทรา กมสองอะค่ะ นะ เดินไม่ไกลหรอก เดี๋ยวไปเดินแถวนี้สำรวจดูเห็นไหม น้ำก็ประมาณเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลงไปยืนให้ดู ครึ่งแข้งได้ นี่เป็นถนน ยาวเลยอ่ะ ทุกตอกซอกซอยโดนหมด ไม่มีตรงไหนแห้งเลย ตรงนู้นมีร้านอาหารเปิด ร้านนี้ปิด พอดีว่า <coughs> คอนโดที่อยู่เนี่ย สูงกว่า พื้นประมาณเกือบเกือบเมตรอะ เมตรหนึ่งได้แล้วมั้ง ก็เลยยังแห้งอยู่ จอดลงจอดรถได้ไม่มีปัญหา นะคะ นะ ที่ร้านนี้ มันก็มีมอเตอร์ไซค์ลุยเข้าไป แต่ว่าต้อง เอาท่อต่อ แต่ยางอะถอดกับต้อยเสียงขึ้นไป อันนี้คือคอนโด อ่า นี่เป็นลูกระนาดนะ ยังเดินได้หน่อย นะ บรรยากาศชายทะเล อ่า นี่เป็นร้านที่ยังเปิดอยู่นะคะ ค่ะก็มีปิ้งกงปิ้งกล้วยเดี๋ยวเข้าไปในร้าน อืม คือเมื่อกี้ลงมาทีนึงแล้วแหละ แล้วก็ กินค้างไว้จะมาถ่ายวิดีโอก่อน เนี่ย ที่เกิดเหตุ อ่า แม่ค้าก็ยังเปิดอยู่เลยค่ะ อันนี้ แต่ว่าบอกว่าไม่ไหวแล้ว กำลังจะปิดร้านแล้ว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่ใด พอดีเมื่อกี้กินกินอยู่ แล้วก็อยู่ๆก็อยากถ่ายก็ขึ้นไปเอากล้องมา ลูกคงลูกค้า แม่ค้าก็ลุยน้ำขายเลยค่ะ จะปิดแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าน้ำเยอะกว่านี้ก็ปิดแล้ว
ปิดแล้วเนาะ โอ
ถ้าน้ำเย้อะก็ขายไม่ได้แล้ว ขึ้นมันซัดขึ้นมันซัด
<laughs> อ๋อ แม่ค้าลุยลุยน้ำตั้งแต่เช้า รองเท้าบูทไม่ใส่ด้วย
สองวันแล้ว
แต่ว่าร้านร้านร้านยังสูงกว่าถนนมาหน่อย ตรงนี้เดี๋ยวระดับเท้าก่อน นะ ยังพอตะตุ่มนะ แต่ถ้าไปยืนตรงถนนก็ครึ่งแข้ง เมื่อคืนนี่เข่าเลย ครับ บรรยากาศบริเวณร้าน โอเค เดี๋ยวก็ เก็บภาพไว้แค่นี้ก่อนเนาะ งั้นก็ดูกันได้ใน YouTube นะคะ